กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดโดยหนึวันที่8อกุมภาพันธ์พุทธศักราช2,568คลิปที่1บทที่1ถึง13ครับ บัดนี้วันที่8กุมภาพันธ์นพุทธศักราช2568 <c oughs> <c oughs> เป็นวันที่37ที่ข้าพเจ้าในเทพก,กิจพัฒนาอิม่มขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสูตรประปลิ์น้ำมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารยาบูชาได้ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายก็จิตของข้าพเจ้าจรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นืเเอ่องได้เถิด บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรซสุอัตราคันชันตุเทวดาสัทธมังมุนิราชาส,าสุนันตุสคโมขทังสเคกาเมจรูเปคิริสิขราตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัเทจะคาเม ตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเคเตอุมาจายันตุเทวาชลาทลาวิสมยคาคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยงมูนิวราชนังสาทโวเมสุนันตตธรรมะสวนาคาโลยัมพทันตา ธรรมะสวนากาโลอยมพัทันตาธรรมะสวนากาโลอยมพัทันตาบทที่สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณนะ สังฆังอภิปูชยามะบทที่สามกระพรตนาไตอระหังสมาสมุทโธปะกวาพุธังปะกวนตังอภิวาเทมิสวากาโตปะกวาตาธรรมโอธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปัโนปะกวโตสาวกสังโคสังฆังนมามิ บทที่สี่นมมัคการสิทธิคาถานโมตัสสะภะโกโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะโกโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะโกโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าไตสรณคมพุทธังสรณังกจามิธัมมังสรณังกจามิสังฆังสรณังกจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกจามิ ตาตียมปีพุดังสรนังกชามิตาตียมปิีถมังสรนังกจามีตาตียมปีสงขังสรนังกจามี บทที <St> ่หสัจกิริยากาถานัตถิเมสรนังอัญญพุโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทานัตถิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทานัตถิเมสรนังอัญญสังโคเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพทา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษาานังพุทโธภคกวาหาติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตภควาตาธรรมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปสัสสโกโอปนัยโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีหิติบทที่9ก้าสำคาญนสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุน ο, ่นเนโยปาหุน ο, า่นเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณนิโย ο. อนุตตรังปุญญเขตตังโลกสัสสติ บทที่สิบรัตนสูตรยานีทปูตานิสมาคตาหนิปุมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวปูตาสุมาณาภววนตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรทะ มนุสิกยาปชายะทิวจารโตจะหรันติเยผลิงตสมาหิเนรคตหาปามัตตายังกิจวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสะมังอธิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเตรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโหตุคะยังวิราคังอะมาตังปะณีตังยะทัชขาสกะยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมะนะสมมาทิกิจจิอิธรรมปิธรรมะระตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหหตุยามพุทธะเศโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานัต สริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวาทิโหตุเยปุขลาอัฏฐสตังปัสธาจัตตาริเอตานิยุขานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหพลานิอิธรรมปีสังเคระตนังปนิตังเอเตนะสะเจนะสุวทิโหตุเยสุปยุตตามนาสะทันเฮนะนิกามิโนโกตัมมะสาสนนมหิ เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะลัทธามุธานิพุติงพุชมานาอิธรรมปีสังเคระตัณงปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวะทิโหตุยัทินทักขีโลปะทวิงสิโตศิยาจะตุกพิวาเตพิอะสัมปะกมปิโยตทูปมังสะปุริสัง วัฏามิโยอริยสัจานิอเวจปัสติอิทัมปิสังเคระตระนางปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหนติปุสัมปมัตตานะเตภวังอัตถะมั มาอัฏมะมาที่ยันติอิธัมปิสังเครอิธัมปิสังเคระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตูสหวัสสะทัศนะสมปทายะตยสุธรรมาชาหิตาพวันติสกายติทิวิจิกิจิตันจะศิลปตังวาปิยะทัตติกิจจตูป้า เยหิจะวิปมุตโตชะจาพิทานานิอภพโภกาตุงอิธัรมปิสังเคระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวะทิโหตุกิจาปิโสกัมมังกะโรติปะปังกาเยนะวาจายุทะเจตสหวาอภพโภโซตัสสะปฏิชะทายะอภะพตาทิฏฐะปะทัสสะบุตตา อิทัมปิสังเคระตรนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวะทิโหตุวนาปคุมเพยทาปุสิตะเคกิมหานาเาเซปธรรมสมิงกิมเหตทูปมังธรรมวะรังอเทสยินิพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุเทระตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัทิโหตุ วโรวรัญยุวรโทวราหะหะโรอนุตตะโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทธรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตูขี่นางปุรานางนาวังนาธิสัมภังวิรัตาจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณ ทิชันทานิพันติทีรายะทายมปทีโปอิธัมปีสั่งเคระตังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวะทิโหตุยานิทะปูตานิสมะคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคตถาคตังมาเทวมนุสปูชิตังพูทังนามาสามะสุวะทิโหตุ ยานีทัพูตานิสมาคตาหานิปุมมานิวายานิวะอันตริเคตถ้าคตังเทวมนุสปูชิตังทำมังนัมัสสามะสุวัธิโหตุยานีทัพูตานิสมาคตาหานิปุมมานิวายานิวะอันตริเคตถ้าคตังเทวมนุสปูชิตังสังขังนัมัสสามะสุวัธิโหตุ บทที่11อาตานาติยะสภโรคาวินิมุตโตสภัสนตาปวชิตโตสภเวรามติกันโตนิพุโตจะตุวังภวะสพีติโยวิวัชันตตสภโรโควินาสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทิคายยโกภวะอภิวาทนสิลิสนิจังวุทาปัจจายิโนจตารโอธรรมวัฒนติ อายนโนสุขังพะลังบทที ah <eh ่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวาคะยายังวิหารติขะยาสีเสสติงภ ah ิกขุส oh ัตสหัสเซนะตัตตะโคภะคะวาภิกขอมันเตเฮสีสพังภิกเวอาทิตตัง กิจจะพิกเวสปังอาทิตังจกคุ้งพิกเวอาทิตังรูปะอาธิตาจะกุวิญญาณังอาทิตัง จักขุสัมผัสโซอธิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอัตุขมาสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคกินาโทสกินามโหหกินาอธิตังชาติยาชรามารเนเฮนาสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอธิตันติวัฒามี โสตังอะทิตังสัทธาธิตาโสตะวิญญาณังอะทิตังโสตะสัมผัสโสอะทิโตยำปิดทังโสตะสัมผัสปัจจัยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตามปีอะทิตังเกนะอะทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอะทิตังชาติยาชรามรณะนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโตมนสเซหิอุปยัศ อธิตันติวัามี คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตังคานะสัมพัสโซอาทิโตยามปิดทังคานะสัมพัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามปิอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคักินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณะเนหนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอาทิตตันติวัฏามิ Okay. you. ชิว่อาทิตารสาอธทิตาชิว้าวิญญาณเนี่ยนางอาทิตังชิว่าสัมผัสโซอธทิโตยาปิดทั้งชิว่าสัมผัสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอะทุขมาสุขังวาตามปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามารณเหนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนสเซหิอุปยา เซอาทิตันติวัทามี กายโยอาทิโตโพธภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยำปิดทังกายสัมผัสปัจจยาอุปจชติเวทียตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตามปิอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอธทิโตธรรมาอาทิตมามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโซอธทิโตยาปิดทั้งมโนสัมผัสปัจจะยาอุปชติเวทยิตังสุขั้างวาทุข้างวาอทตุขมาสุขั้างวา ตามปีอาทิตังเกณฑนาอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนหนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติวัฒามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยาสาวโกจักกุสมิงปินิพินตติรูเปสุปินิพินตติจักกุวิญญาณในปินิพินตติจักกุสัมปัสยปินิพินตติยามปิทังจักกุสัมปัสปัจจยา อุปจติเวทายตังสุขขังวาทุขังวาอทุขมาสุขขังวาตาสมิงปินิพินทติโซตาสมิงปินิพินทติสเทสุปินิพินทติโซตวิญญาณปินิพินตติโซตตสัมผัสโซตตสัมผัสเสปินิพินทติยำปิดทังโซตะสัมผัสปัจจะยาอุปจติเวทายตังสุขขังวาทุขังวาอทุขมาสุขขังวาตาสมิงปินิพินทติคานาสมิงปินิพินทติ คันเทสุปินิพินทติคานวิญญาณเนปินิพินทติคานสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทั้งคานสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอัตุขมาสุขังวาตาสมิงปินิพินทติจิวหายะปินิพินทตินิพิน ระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณเนปินิพินทติชิวหาสมผัสเสปินิพินทติยามปิทั้งชิว่าสัมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขั้างว่าทุข้างว่าอาทุขขมาสุขั้างว่าตสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินติโพทัพเพสุปินิพินทติกายวิญญาณเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทั้งกายสสมผัสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขั้างว่าทุข้างว่าอาทุขขมาสุ สุขขังวาตาสมิงปินิพินทติมานาสมิงปินิพินทติธรรมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณนปินิพินทติมโนสัมพัทเสปินิพินทติยามปิทั้งมโนสัมพัทสัพจยาอุปัชติเวทายิตังสุขข้งวาทุขขังวาอทุกขมาสุขข้งวาตาสมิงปินิพินทติ นิพพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิหิตยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตังกะระนียงนาปรังอิทธตาญาติปชานาติิติอิทัมโวจะภะคะวาอัตมะนาเตภิกุภะคะวะโตภาสิตังอภพินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยการณสมิงภัยะมานตสะภิกุส ภิกข as <c oughs> An e si ูสหัสสัสะอนุปัถายาสะเวหิจิตานิวิมุจจริสุหูตตบทที่สิบสอนันตรักนสุตังเอวมเหสุตังเอกังสมัยังภะกว่าภาราณสียังวิหรติอิสิปัตเนมิคทาเยตตระโกภะกว่าปัญจวัคคิเยปิคูภะ พิกครอมันเตเฮสิรูปังพิกเขเวอนัตตารูปัญจหิทังพิกเขเวอัตตาอภวิสสะในยีทังรูปังอภัทไยสังวัตเตหยาลาเปทะจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิหิติยาสมาจารคูพิกเขเวรูปังอนัตตาตาสมารูปังอภัทไยสังวัตตินาจลปฏิรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิหิติเวทนาอนัตตา เวทนาจจหิทงังพิกเวอัตาอภวินวนาภาสวาาาวนายิทังเวทนาอาาทยาสังวเตยยลักเพทะจะเวทนาย เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิหิติยะสมาจะโคภิกเวเวทนานตาตาสมาเวทนาภาทายสังวตตินาจลปฏิเวทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิหิติสัญญาณตาสัญญาใจหิทังภิกเวอัตาอภวิสนาหิทังสัญญาภาทายสังวัตเหยยาลพเทจัสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญ ญ,ญามาโหสิหิตียสมาจะโคพิคเวสัญญาณตาตสัมมาสัญญาภาทายสังวตติ นาจัลปฏิสัญญายเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิหิติสังขารานตาสังฆาราจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสนาหิทังสังขาราอภาทายสังวเตยยุงลเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติยาสมาจะโคพิกเวสังขารานตาตาสมาสังฆาราอภาทาย สังวัตตินาจลภัตติสังฆาเรสุเอวังเมสังฆาราโหนตุเอวังเมสังฆารามาเฮสุนตตวิญญาณังนัตตาวิญญาณันจหิทังพิขเวอัตาอภวิสนาิทังวิญญาณังอาาทยสังวัตเตยะลพเทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณัง โหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิหิติยะสมาจะโคพิเกเววิญญาณังนัตตาตสมาวิญญาณังอาพาทยาสังวไตตินัจลปติวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิหิติ ตังกิงไมยะทพิกขเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะถมังกัลังนุตังสัมมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซมัสมินะเมโซ เอโซหะมัสมิเอโซเมอัตหาติโนเฮตังปันเตตังกิงไมยทัพีเขเวเวทนานิจาวะอนิจาวะหาติอนิจาวพันเตยัมปนานิจังทุกขังวะตังสุขังวะหาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัสมิเอโซเมอัตหาติโนเฮตังพันเตตังกิงไมยทัพีเขเวสัญญานิจาวะอนิจาวะหาติ อนิจจาภันเตยัมปนาณิจจังทุกขังว่าตังสุขังวะหาติทุกขังภันเตยัมปนาณิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปสิตุงเอตังมมเมโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังยิงมัยทัพพีคเวสังฆาราณิจจาวะนิจจาวหาติอนิจจาภันเตยัมปนาณิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังันเต ตัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมมังกลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอะตาหะติโนเฮตังพันเตตังยิงไมยทับพิกขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาหาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาหาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมัง กัลังนุตังสะมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัสมิเ m e ซเมอัตตาหาติโนเฮตังบันเตตัสมะติหะภิกขเวยังยินจิรูปังอติตานาคัตตปัจจุปันนังอัจฉตั โอริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวะสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโวหะมัสสิณเมโสอัตตาติเอวเมหตังยัตถปูตังสัมมปัญญายัตถะพังยักขิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจตตาวาภิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนางวาปณิตาวาญาทูเรสันติเกวะสัพพะ เวทนาเนตังมะมะเนโซหะมัสมิณะเมโซอัตติเอวเมตังยัทภูตังสัมปัญญาทัดทะพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปนาอจตาวาปิหิตาวาโอรริกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวาญาทูเรสันติเกวาสภาสัญญาเนเฮตังมะมะเนโซหะ Masmī na me so e ti evo me tāngyatā puṭaṃ samapanyaya tathāpang ye keci sankhara atīta na kātapaccupanna acattava pañithava orarika va sukma va hinava pannita so ha na me so e ti evo me ตต่ังยังกินติวิญญาณังอตทิตานาคตาปัจุปันธ์นาจะตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังว่าหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังยะวิญญาณังเนตังมะมะเนโซหะมัสมินะเมโซอัตตาติเอวเมตังยะธาปูตังสมปัญญายะ ทัตพังเอวังปัสสังพิกเวสุตตวาอริยสาวโกรูปสมิงปินิปินทติเวทนายะปินิปินทติสัญญายะปินิปินทติสังฆาเรสุปินิปินทติวิญญาณสมิงปินิปินทตินิพินทางวิรชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญางโหติขีนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตังการณียังนาปรังอิตตายยาติปัจา นาติหิติธรรมวโหจะภควาอัตมะมะนาปัญจวัคิยาภิกขุภควาโตภาสิตังอภินทุงอิมาสมินจะปนาเวยาการณาสมิงพยมาเนปัญจวัคิยานางภิกขุนางอนุปาทายาสะเวหิตตานิวิมุตจิงสุติจบขิอที่หนึ่งครับ